จับตาความสัมพันธ์ ก็อต ริชชี่ โพสต์เศร้าต่อเนื่อง แฟนคลับห่วงหนัก ลุ้นความรักยังเดินต่อหรือไม่ ก็อต ริชชี่ คู่รักที่คบหากันมายาวนานกว่า หก ปี กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากทั้งคู่นั้นพร้อมใจกันโพสต์ภาพ คลิป และเพลงในโทนเศร้า คล้ายกำลังเผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์ ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับจำนวนมากพากันตั้งข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ด้านริชชี่ อรเณศนั้นก็ได้แชร์เพลงและคลิปวิดีโอที่เล่าเรื่องราวความรักของคนสองคนที่กำลังเจออุปสรรค ความผิดหวัง และไม่ได้ดั่งหวัง ขณะที่ก็อต อิทธิพัทธ์นั้นก็ได้โพสต์ภาพเก้าอี้ไม้ยาวกว้างทุ่งหญ้า แม้บรรยากาศจะสวยงาม แต่กลับแฝงด้วยความว่างเปล่าและโดดเดี่ยว จนหลายคนนั้นตีความหมายว่ากำลังสื่อถึงภาวะใจของเจ้าตัวหรือเปล่า ทันทีที่โพสต์ทั้งสองถูกเผยแพร่ออกมา แฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แน่น ชวนวิเคราะห์และให้กำลังใจอาทิ ปีนี้ริชชี่เจอเรื่องหนักหลายเรื่อง ถ้าเหนื่อยก็กลับมาที่เดิมได้นะ ยังรักและซัพพอร์ตเสมอ ถ้ารักกันให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ และอีกหลากหลายข้อความที่เต็มไปด้วยความห่วงใย จากความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลก็ทำให้เกิดกระแสลือสะพัดว่าก็อตและริชชี่นั้นอาจจะเผชิญปัญหาความรักจนถึงจุดเปลี่ยน แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงการคาดเดาของชาวเน็ตเท่านั้น ตอนนี้หลายคนนั้นก็ยังคงจับตารอคำชี้แจงจากทั้งสอง ว่าความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคงมาตลอดจะยังเดินต่อไปหรือเผชิญกับช่วงเวลาที่ต้องทบทวนหัวใจกันใหม่ ยังไงก็รอติดตามจากทั้งสองคนอัปเดตน่าจะดีที่สุดค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ